ขึ้นแล้วครับไม่ได้ดูช็อตดึงครับหลังจากเดิม มัวแต่ขับรถครับก็เลยไม่ได้ถ่ายลง ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ เจ้า320 GC Next Gen ครับ มาดึงขึ้น โอ้ ดูสภาพก่อนครับข้างหลังเป็นไงบ้าง โอ้ จมเลยครับ มิดล้อ <laughs> ดินติดเต็มเลย เจ้า310 GC Next Gen ครับ มาดึงขึ้น เดี๋ยวไปดูร่องรอยก่อน ดูร่องรอยก่อนครับ ให้หนุ่มบิวปัด เรียบให้เขาหน่อย หนุ่มบิวครับเจ้า320 GC Next Gen วันนี้หนุ่มบิวมาขับครับ บิวปัดให้เขาหน่อยเด้อ นี่ครับดูร่องรอยการจม จะลงไปทำไมครับผมอ่ะ ผมก็งงว่าตัวเองลงไปทำไม นี่ครับ นี่หนุ่มบิวมาปัดให้ครับเก็บรอย โอ้ดินเละขนาดนี้ <laughs> ขำตัวเองครับจะลงไปทำไมครับ โอ้ สงสัยพักผ่อนน้อยป่ะ <laughs> จะถอยลงไปทำไมก็ไม่เข้าใจตัวเอง <laughs> ครับเจ้า320 GC Next Gen เก็บรอย ร่องรอยการจม นี่เก็บความเรียบร้อยครับหนุ่มบิว โอเค thank you หนุ่มบิว <laughs> หลังจากเดินก็จะไปปรับเกรดต่อแล้วครับ จากที่นอนแช่ขี้ตม ครึ่งวัน นี่ครับงานถนนดินตรงนี้ครับ ประสบการณ์20 กว่าปีไม่ช่วยอะไรขึ้นมาเลยครับ <laughs> ถอยลงไปทำไม ไอ้ตรงรถไถตรงนี้ยังแข็งกว่าครับไม่ถอยไปถอยตรงนั้นครับ โอ้ยอมแล้วชีวิต ก็จะเก็บงานครับ เก็บรอย เย็นพอดี ได้เวลาเลิกงานพอดีครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ